มาเด้อมื้อนี้วันนั่นเฮ็ดส้มตำกินนะพี่น้องแบบสูตรแบบลาวๆเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้วันนั่นตำใส่ปลาแดกงงเนาะเหม็นๆนี่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วก็มีหยังมีหมูอบด้วยพี่น้อง แล้วก็มีไข่ลูกหนึ่งโอ้ยกินกับข้าวเหนียวพี่น้องมามามานี่ข้าวเหนียว อยู่คนเดียวมื้อนี้หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยมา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 ไปตั้งกล้องกินกันเลยพี่น้องมามาสบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกับวันเนาะ วันกะหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้องเอ้ยวันมื้อนี้ วันก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังลงเลยพี่น้องเอ้ยวันกะขอโทษอ่า เอฟ ซี เนาะที่ยังคอยติดตามวันอยู่บางคนก็ยังรอเบิ่งวันเนาะแต่ว่าวันก็บ่ค่อยมีเวลาเลยพี่น้องช่วงนี้ก็ได้เฮ็ดแต่งาน วันก็บ่ค่อยสบายเนี่ยพี่น้องเก็บออดๆแอดๆมันก็เลยบ่ค่อยอั่นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้วันก็คือจะกินส้มตำก็เลยว่าโอ๊ยตำกินแล้วก็เฮ็ดคลิป อันสบายดีพี่น้องเลยเนาะปีใหม่แล้ววันก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเฮ็ดก็เอาลงกับคลิปเก่าๆนะพี่น้องแบบวันไป holiday เมืองไทยสินะอืมพี่น้องมามามาวันหนึ่งข้าวเหนียวกำลังร้อนๆนี่พี่นะพี่น้องติบบักใหญ่เลยพุ่นกำลังร้อนๆนี่พี่น้องพุ่นน่ะอายทวนๆอยู่มาเด้อมาเด้อมาเด้อวันกินข้าวเที่ยงพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ายสองกว่าแล้วเนาะนาฬิกาข้างหลังบ่ได้ตัวใดพี่น้องเด้อันนี้เวลาของอังกฤษเนาะโอ้ยมามาพี่น้อง ไปอันซื้อกับข้าวมาก็เลยหิวข้าวตำบักหุ่งกิน อืมแซ่บวันก็มีผักนี่แบบเจอผักอันสะระแหน่พี่น้องกับอันผักชีหรือว่าผักหอมป้อมนะบ้านวันเรียกสดสดก็เลยว่าเออ ซื้อมากินกับส้มตำก่อนนะแล้วก็สิว่าสิเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นกิน อืมอืมอืมวันอันหยุดบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องก็หยุดพักผ่อนเนาะอาทิตย์สองอาทิตย์ซี้นะพี่น้อง แต่ละปีเพิ่นก็ให้หยุดหมูอบพี่น้องบ่ได้อบเองเนี่ยพี่น้องซื้อเอาอืม อืม อัน ออกเค็มๆจักหน่อย จ้ำน้ำส้มตำ อืม อืมข้าวเหนียวก็บ่เห็นนะพี่น้อง ถ่ายอันรวมตั้ง ก็เลยบ่ค่อยเห็น อืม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  อืมแซ่บแฮงพี่น้อง ถ้ากินหลายๆคนยังสิแซ่บนะพี่น้อง แย่งกันกินเนาะ พี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ สบายดีเบิดทุกคนเนาะ คิดฮอดอันหมู่ ชาว YouTube คือกันเนาะ วันก็บ่มีเวลา วันก็เห็นอยู่หมู่ไลฟ์แต่ก็ บ่มีเวลาสิแวะไปนะพี่น้อง ถ้าแวะไปเราอยากไปอยู่โดนๆเนี่ยเนาะ ถ้าแป๊บหนึ่งก็ ไปพอกระเทินก็เลยว่าโอ๊ย โอกาสหน้า อืม วันหนึ่ง ใส่พริกหลายหลายพี่น้องแต่บ่เผ็ด มันเป็นอิหยัง ใส่บักพริกแห้ง ใส่บักพริกอัน อินเดีย แล้วก็บักพริกสด พริกแห้งอินเดียเม็ดน้อยๆนะพี่น้องเออ ปกติแล้วมันสิ เผ็ดขนาด อืม หยุดเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ยหน้า หน้านี่ใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วอ้วน อืมแซ่บพี่น้อง ตำแบบลาวๆ มันก็ บ่ออกแดงปานใดเด้อพี่น้องแต่เผ็ด อืม อืม อยากกินลาบหมูพี่น้องบ่ได้เฮ็ด วันว่าอั่น สิอุหน่อไม้พี่น้อง อุหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นว่าซั่น มื้อนี้นี่ย้านบ่เกิดเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิอุไว้กินว่าซั่น อืม หน่อไม้กับหน่อไม้ดองเลยพี่น้องอืมเฮ็ดคำใหญ่หลายมันสิอิ่มไวอืมสิเว้าเรื่องให้ฟังพี่น้อง หลานกับอันเอื้อยเนาะพี่สาว ตอนวันไปเที่ยวอันพัทยา ปีใดปีกายนี่แหละหลานสาวว่าโอ๊ย มาจากตะกวงตะไก่มาแต่เมืองลาวว่าสิมากินอาหารแซ่บๆกันนะสาวเพิ่นว่าแต่สาวก็ไปร้านใดก็สั่งแต่ส้มตำมากินว่าซั่น <laughs> โอ๊ยหลานสาวก็เลยจ่ม เอาในคนมันมักเนาะพี่น้องอืมอืมเหี่ยปากก็คนมันมักส้มตำแม่นจั่งใดพี่น้อง แล้วก็อิหยังก็อุปลา อุปลาน้อยนะ แล้วก็แนบนาบปลาหมกปลานะวันมักเลยนะกับอิหยังวะพี่น้อง แกงเห็ด แกงหน่อไม้น่ะ มันหากินยาก เมื่อก็จะกินแต่แนวนั้นล่ะเนาะ พวกซี้นพวกปลาพวกอันอาหารทะเลน่ะวันบ่ปานใดดอก อีพี่ก็ได้กินอยู่อาหารทะเลก็นะอืมอืมพี่น้องไข่ต้ม โอ้ต้มแบบอย่างบักตูมเลยพี่น้องเนี่ยบ่สุกปานใดอืมแบบนี้วิตามิน เอ้าเหี่ยย่อยอ้าอืมอืมฝากไว้ให้อันพวกสาวๆนี่เด้อคันพวกสาวๆเบิ่งก็ได้คันอยากผอมนี่พี่น้อง กินไข่ต้มมื้อละ มื้อละฟองสองฟอง มันก็กับอันขนมปังอิหยังก็ได้พี่น้อง เพราะว่าไข่ต้มนี่มันมีโปรตีนหลาย พอเรากินเข้าไปสองลูกแม่นบ่มันก็อยู่ได้เบิดมื้อพี่น้องบ่ค่อยหิวข้าวอืมบ่ค่อยหิวกระจอบกระแจบนะ อืม ถ้าเราบ่กินแม่นบ่ เราไปกินอาหารแบบ แบบใดล่ะ อาหารเช้าน่ะ อืม คือว่าเนาะคนเรากินอาหารเช้ามันก็บ่คือกันแต่ละคนเนาะ บางคนก็กินสลัด บางคนก็กินข้าวเหนียว บางคนก็กินข้าวเจ้าข้าวสวย อืม อย่างวันอยู่อั่น วันอยู่ต่างประเทศวันกินขนมปังพี่น้อง ขนมปังบางเทื่อก็ต้มไข่มื้อละลูก อืม นี่ก็น้ำหนักวันก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ปกติจ่อยกว่านี้ แฟนบอกว่าจะลดได้วันนะจ๊ะ เราบ่ให้ลดน้ำหนัก เนาะ งานเทอมก็หนักบ่แฮงละ ไปผอมอีกบัดนี้ก็เฮ็ดงานบ่ไหว อืม อืม หมูอบพี่น้องเนาะ แซ่บ ข้าวเหนียวมันเฮ็ดให้เราอิ่มไวเด้อพี่น้องเอ้ย อืม คลิปวันเท่าไหร่ละ สิบนาทีอะ และพี่น้องเดี๋ยววันเอาวิดีโอตัวนี้ลงละวันค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิไปเที่ยวพักผ่อนกับสามีสองคืน ไปบ่ไกลหรอกพี่น้อง อืม ไปจากนี้ก็ประมาณสองชั่วโมง ก็จะไปถ่ายเอาบรรยากาศ ทะเลมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ทะเลเมืองอังกฤษ หนาวบ่ให้ว่าแล้วพี่น้องเอ้ย จักลม พากันหัวขวัญกันอยู่ พากันจองฮอลิเดย์ว่าซั่น หน้าหนาว <laughs> เธอมั่นใจว่าวันสิไปซั่น เอ้า ก็เลยว่า ก็สิมั่นใจแต่จั่งใด เอ่อ วาเลนไทน์ก็บ่พากันหยุดอิหยังเฮ็ดงาน แต่สามีนั่นหยุด แต่วันเฮ็ดงานก็เลยบ่ได้อยู่นำกันนะพี่น้อง นะพี่น้อง ก็เลยว่าเอ้า จองแล้วอั่นมันแล้วเบิดแล้วค่อยไปก็ได้ดอก ไปพักผ่อนกันสองมื้อ อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> วันเริ่มอิ่มแล้วบัดนี้ แด่พี่น้องเอ้ยหมู่คู่แต่ละคนเนาะวันก็ฝากเบิ่งอยู่เด้อคลิปวันก็เด้เป็นจั่งใดก็เบิ่งให้วันนะ อืม อืมผักสะระแหน่พี่น้องงามงาม อ่อน กินได้เบิดนะก้านเกินไปแล้ว อืม โอ้ตามันหลาย อืม อืม มันอัน อันนี้มันเดือน เดือนมากเนาะภาษาอังกฤษ เดือนสามสากลพี่น้อง เดือนนี้ มันนั่นยังหนาวอยู่หนาวคัก เพราะว่ามันสิส่งท้ายละมันสิเบิดหน้าหนาวแล้วพี่น้องแล้วมันก็สิเป็น หน้าสปริงสปริงแล้วก็ ซัมเมอร์ อืม อืมวันเว้าเถอะกูโด มันมีสี่ฤดูพุ่นนะเมืองอังกฤษพี่น้อง บ้านเฮาเมืองไทยเมืองลาวสามฤดูเนาะ อืม อืม พากันสิเฮ็ดขนมจีนเอง กินกับอืม อืม อยากให้ยังกินบ่ได้หลายพี่น้องเบิ่งดู เป็นเล่นเอาข้าวเหนียวหลาย ส้มตำพัน บ่เบิด กินข้าวปุ้นนะพี่น้องผักสะระแหน่ น้ำข้าวปุ้นเมืองลาวพี่น้องเอ้ยแซ่บหอม หน้าแดงๆอะนะอืมข้าวปุ้นเวียงจันทน์แซ่บย้ายมาอยู่สะหวันนะเขตก็ได้กินข้าวปุ้นสะหวันนะเขตเด้พี่น้องน้ำน้ำยาข้าวปุ้นสูตรเวียงแท้ก็บ่ค่อยได้กินแล้วนะนอกจากวันจะเฮ็ดกินเป็นบางครั้งเนาะวันบอกแล้วข้าวเหนียวกินหลายบ่ได้มันคือกินขนมจีนขนมจีนกับนี่กินได้ได้ได้หลายกินได้โดนอืมเบิดเลยแหละพี่น้องเหลือแต่อืมบักนาวผักนี่ก็งามไว้กินอีกไว้เฮ็ดอันขนมจีนกินเนาะแล้วพี่น้องโอ้ข้าวเหนียววันเบิดหลายเนาะแต่ก่อนพี่กินข้าวเหนียวหลายอืดยังใหญ่เลยมื้อแลงนะ <coughs> วันกะสิขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงและก็รวยๆปังๆเนาะปีใหม่แล้วเนาะปีสองพันยี่สิบสามเนาะวันกะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะคอยเอ่อติดตามวันว่าวันเสร็จอีหยังลงคลิปอีกเนาะวันก็ขอขอบคุณขอขอบใจเบิดทุกคนเด้อกำลังทุกกำลังใจเนาะที่วันได้รับถึงสิดนถึงสิดนปานใดที่วันเอาคลิปลงกะหมู่คู่แล้วว่าแฟนคลับก็บ่เคยทิ้งวันเนาะถึงสิมามาหน่อยก็ถือว่าก็ยังมาเบิ่งวันอยู่เนาะวันก็ขอลาไปก่อนละพบกับวันในคลิปหน้าเนาะว่าวันสิหยังกินสวัสดีค่ะสบายดีบาย